คนงานได้พักแล้ว แต่เครื่องจักรยังไม่ได้พักเลย เนี่ยเครื่องจักรมองดูเห็นนิ่งๆนะแต่ว่าเขายังไม่ได้พักนะโยมเพราะว่า ปากเนี่ยยังเปิดรอรับน้ำฝนอยู่ถ้าฝนตกลงมาเนี่ยเดี๋ยวน้ำก็เข้าไป แล้วก็จะไปทำให้เกิดสนิม เวลาเห็น เขาแหงนปากอยู่อย่างนี้นะพระอาจารย์ก็ชอบที่จะมาช่วยเขาคว่ำแบบนี้ อย่างน้อยเรามีความรู้สึกว่าเครื่องจักรได้พักแล้ว คือคนกลับบ้านไปนอนพักเนี่ยเราไม่รู้หรอกว่าช่างกลับไปนอนพักแล้วช่างเนี่ย ไม่มีอะไรตกค้างอยู่ในใจให้มันเป็นสนิมกัดกร่อนอยู่ในใจทะเลาะกับคนโกยหินทะเลาะกับคนผสมทรายทะเลาะกับคนทำบันได แล้วจิตใจกำลังคิดอะไรอยู่แต่ถ้าช่างกลับบ้านแล้วช่างปล่อยทุกอย่างไปหมดไม่เอาไม่เก็บมาคิดรู้ลมหายใจแล้วมีสติรู้แล้วนอนหลับไป ช่างได้พักแล้วแต่เครื่องจักรยังไม่ได้พักเพราะว่าปากยังแหงนเพื่อที่จะรับน้ำฝนอยู่ เนี่ยถ้าปากยังแหงนยังรับน้ำฝนอยู่อย่างนี้นะ เดี๋ยวก็จะเกิดสนิมอยู่ข้างในนี้อยู่ดีเพราะว่าน้ำก็จะเข้าไปตกค้างอยู่ข้างใน งั้นถ้าช่างก็เช่นเดียวกันช่างกลับไปบ้านแล้วไปนอนก็ยังนอนนึกแค้นไอ้คนที่ทำงานร่วมกันโกรธเพื่อนที่ร่วมงานร่วมกัน นะยังมีราคะโทสะโลภะโมหะอยู่เต็มหัวใจ ก็กลายเป็นว่าช่างนั่นแหละก็เหมือนกับ นะการเปิดปากรอรับน้ำฝนอยู่แล้วก็น้ำยังค้างอยู่ข้างในแต่ถ้าหากว่า เทน้ำให้สะเด็ดน้ำ ความทุกข์ความแค้นความคลุ้มคลั่งให้มันสะเด็ดใจ เรื่องอะไรที่ในที่ทำงานที่มันรกใจที่เราหลายท่านกำลังเจอกันอยู่ มันก็จะเบาลงโดยปริยาย งั้นเครื่องจักรก็ควรได้พัก มนุษย์ก็ได้พักเช่นเดียวกัน ให้สะเด็ดน้ำทั้งเครื่องจักรและสะเด็ดน้ำทั้งใจของคนที่กำลังฟุ้งซ่านด้วยงาน บางทีไม่ได้เหนื่อยกับงาน แต่เหนื่อยกับคนใช่ไหมโยม แล้วไม่ใช่คนไหนด้วยนะคนโน้นคนนั้นคนนั้นคนนั้นให้คนนี้นี่แหละที่มันเก็บเรื่องคนนั้นคนนั้นมาคิด คนนั้นก็มีสิทธิ์ที่จะพูดผิดทำผิดกับเรา แต่เราต่างหากที่คิดผิดกับเขาด้วยการเก็บเรื่องของเขาที่กำลังพูดถึงเรามาคิดมากเกินไป ก็ขอให้ใจสะเด็ดน้ำและหลับไป ขอให้มีความสุขแบบสะเด็ดสะเด็ดนะโยมนะ ขอเจริญพร สาธุได้เฮียบุญชัยถือกล้องให้วันนี้ <laughs> เดินทางนะเดี๋ยวส่งพระไป หาหมอหน่อยพอดีหลวงตาจะไป หาหมอที่โรงพยาบาลสงฆ์ที่กรุงเทพ นะก็ส่งพระขึ้นรถเรียบร้อยแล้วจองตั๋วเรียบร้อยเที่ยว สี่ทุ่มครึ่ง เนาะ สาธุโมทนาบุญสาธุ